สวัสดีครับเพื่อนๆอคติหนัง Reaction Teaser Trailer แดนสาปครับผม โอ้หนังใหม่จากเนรมิต หนังฟิล์มนะฮะหนังไทย น่าจะเป็นหนังผีนะ ช่วงนี้ก็อยากจะกลับมา Reaction ตัวอย่างละ ก็ติดตามกันได้ที่ช่องอคติหนังนะ ผมจะลงที่ช่องนี้เป็นหลัก ถ้าไม่ใช่หนังดัง ถ้าหนังดังๆหน่อยอาจจะเอาไปลงเข้าไปหนังบ้าง โอเค ดูเลยดีกว่า บ้านหลังนี้วะซัน1 2 3เจนิส BNK ป่ะเนี่ยอนันดา เฮ้ย มีเงานั่งเก้าอี้ เฮ้ยขนลุกเนี่ยมีผีบนเตียง
พ่อเดินออกทำไม
เป็นพ่อลูกกันโอ้โหคนแขวนคอ
ผีมันเลือกศาสนาได้ด้วย สุไลมานไม่เคยเสื่อมศรัทธา มารร้ายต่างหากที่เสื่อมศรัทธา
ว้ายมาเป็นเงา เล่นกับศาสนาด้วยวะ เอาเว้ย แล้วจริงจังเลยนะแล้วอนันดานี่ผมชอบมากเลยนะช่วงหลังๆดูหนังเขานี่บทบาท character จะแบบหลายๆเรื่องนี้เขาแตกต่างกันไป คิดถึงเหมือนกันว่าเขาเคยเล่นหนังผีเยอะเหมือนกันนะชัตเตอร์ใช่ไหมขึ้นหิ้งที่สุดละเรื่องนี้ก็กลับมาอีกแล้ว แดนสาป แล้วเนรมิตหนังฟิล์มเนี่ยทำหลากหลายแนวแล้วทำถึง คนชอบหนังผีด้วยช่วงนี้ก็ รอดูแล้วกันว่ากระแสจะเป็นยังไงนะครับ อำนวย การสร้างโดยนนทรีนิมิตบุตรซะด้วยว้าว ย้ายสู่บ้านหลังใหม่กลางดงศรัทธาต่างขั้วปลดปล่อยความกลัวสุดขีดคลั่งเหมือนอารมณ์เหมือนพวกหนังผี ฝรั่งหรืออะไรอย่างนี้เลยเนาะมีลัทธิอะไรอย่างนี้บอกว่า อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันอันนี้เป็นแค่ teaser นะยังไม่ใช่ trailer เต็มด้วยซ้ำนะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างหน้าแล้วกันนะครับ